บางครั้งความทุกข์อาจเกิดขึ้นจากความบาปที่เราเคยกระทำกับพระเจ้าก็ได้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสดุดีบทที่ สามสิบแปด ข้อที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าคำสารภาพของคนที่กำลังทุกข์ใจนะครับ วันนี้เราจะไปดูพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันนะครับ
มิตรสหายและเพื่อนบ้านของข้าพระองค์ยืนห่างจากภัยพิบัติที่ข้าพระองค์ได้รับ และญาติของข้าพระองค์ยืนห่างออกไปไกลโพ้น บรรดาผู้ที่มุ่งเอาชีวิตข้าพระองค์ได้วางบ่วงไว้ ผู้ที่คิดทำร้ายข้าพระองค์พูดถึงความหายนะ และคิดแต่อุบายล่อลวงอยู่วันยังค่ำ แต่ข้าพระองค์เหมือนคนหูหนวก ข้าพระองค์ไม่ได้ยิน และเหมือนคนใบ้ผู้ไม่อ้าปากของตน ข้าพระองค์เป็นเหมือนคนที่ไม่ได้ยิน ซึ่งในปากของเขาไม่มีการโต้แย้ง ข้าแต่พระยาเวห์ แต่ข้าพระองค์รอคอยพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย พระเจ้าของข้าพระองค์ คือพระองค์ผู้ที่จะตรัสตอบข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทูลว่า ขออย่าให้พวกเขายินดีเย้ยข้าพระองค์ คือเขาผู้อวดตัวสู้ข้าพระองค์ เมื่อเท้าข้าพระองค์พลาดไป เพราะข้าพระองค์จวนจะล้มแล้ว และความเจ็บปวดอยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอ ข้าพระองค์สารภาพความชั่วของข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป็นทุกข์เพราะบาปของข้าพระองค์ บรรดาศัตรูของข้าพระองค์ก็ว่องไวและแข็งแรง คนที่เกลียดข้าพระองค์อย่างไร้เหตุผลก็มีมาก บรรดาผู้ที่ทำชั่วตอบแทนความดีของข้าพระองค์ ก็เป็นปฏิปักษ์ของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทำความดี ข้าแต่พระยาเวห์ ขออย่าทรงทอดทิ้งข้าพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ ขออย่าทรงอยู่ไกลจากข้าพระองค์ ข้าแต่องค์เจ้านาย ผู้ทรงเป็นความรอดของข้าพระองค์ ขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิด
พระวจนะของพระเจ้าวันนี้พูดถึงคนที่กำลังมีความทุกข์หรือทุกข์ใจนะครับ ผมเรียกพระคัมภีร์ตอนนี้ว่าคำสารภาพของคนที่ทุกข์ใจ หรือคำสารภาพบาปของคนที่กำลังมีความทุกข์นะครับ เมื่อดาวิดเนี่ยมีความทุกข์ใจและได้รับการตีสอนจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับ ความทุกข์ใจอย่างแสนสาหัสก็เกิดขึ้นกับชีวิตของดาวิดในพระธรรมบทที่ สามสิบแปด ข้อที่ สิบเอ็ด ถึง สิบสอง เนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าดาวิดเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาคือ ในข้อที่ สิบสอง บอกว่าบรรดาผู้ที่เป็นเพื่อนก็อะไรครับทอดทิ้งเขาไปนะครับ ในข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ บรรดาเป็นเพื่อนก็ทอดทิ้งเขาไปไม่มีใครอยู่นะครับ ปลีกตัวออกจากเขานะครับ มิตรภาพที่เคยมีนะครับ เพื่อนที่เคยมีนะครับ ก็ไม่มีใครที่อยู่เคียงข้างเขา ญาติพี่น้องเอ่ยมิตรภาพของเขาเอ่ยก็เกิดการห่างไกลไม่มีไม่มีใครเป็นเพื่อนนะครับ ซึ่งเป็นซึ่งที่คนไทยเขาเรียกกันว่าหมาหัวเน่านั่นเอง ไม่มีใครต้องการ ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ไม่มีใครอยากคุยด้วยนะครับ ก็เกิดแบบนี้ขึ้นนะครับ ในข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ บรรดาเพื่อนของเขาเนี่ยก็ เห็นดาวิดกำลังลำบากก็มีการเหยียบย่ำซ้ำเติมนะครับบรรดาผู้ที่เป็นเพื่อนของเขาก็มาวางกับดักกับเขาและทำร้ายเขาก็พูดต่างๆนานาหายนะใส่กับดาวิดนะครับก็ได้เห็นสิ่งเหล่านี้นะครับว่าเพื่อนของเขาที่เคยเป็นเพื่อนสนิทก็เกิดการเหยียบย่ำซ้ำเติมเป็นเกิดการอย่างเช่นนินทาทรยศพูดนินทากันหรือว่าสร้างอุบายซึ่งกันและกันเป็นไม่ว่าทั้งศัตรูและไม่ว่าทั้งเพื่อนมิตรในเวลานั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ในข้อที่สิบสองถึง สิบสามถึงยี่สิบสองนะครับก็เป็นการสำนึกผิดของดาวิดนะครับสำนึกผิดกับพระเจ้านะครับ ในข้อที่ สิบสามถึงสิบสี่เนี่ยดาวิดบอกว่าเขาเหมือนกับคนที่เป็นหูหนวก เป็นใบ้พูดไม่ได้นะครับอีกทั้งหมายความว่าเป็นคนที่แบบไม่ไม่ฟังใครไม่ฟังอะไรและเป็นคนที่ไม่พูดไม่ไม่พูดสักอย่างนะครับหยุดพูดหยุดโวยวายหยุดการ ตีโพตีพายนะครับ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ไม่มีประโยชน์นะครับดาวิดก็เลยหยุดทุกอย่างก็เลยดาวิดก็เลยบอกว่า เป็นเหมือนคนหูหนวก เป็นเหมือนคนเป็นใบ้คือไม่พูดไม่จาอะไรสักอย่าง นะครับ ไม่เพียงสงบเท่านั้นนะครับดาวิดเนี่ยนะครับไม่เพียงสงบเท่านั้นแต่ดาวิดสิ่งที่ทำสิ่งที่สำคัญต่อจากนี้อีกสามอย่าง นะครับสามอย่างนั้นคืออะไรเราไปดูกันนะครับในข้อที่สิบห้าบอกว่าแสวงหาคำตอบจากพระเจ้านะครับดาวิดเนี่ยรอคอยรอคอยคำตอบจากองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงตอบยังไงในสิ่งที่เขาได้ขอต่อพระเจ้านะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือขอการช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับในข้อที่สิบหกและสิบเจ็ด ดาวิดไม่เพียงแค่รอคอยแต่ว่า ขอพยายามขอการช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้า จะไม่พยายามอธิบายกับใครแต่ว่าขอความความช่วยเหลือจากองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าพระเจ้าจะทรงช่วยเขายังไง นะพระเจ้าจะทรงช่วยเขาไหมนะครับก็ เมื่อความทุกข์ที่รุมเร้าในชีวิตของเขาดาวิดสิ่งที่ทำอย่างหนึ่งก็คือขอการช่วยเหลือ จากองค์ พระผู้เป็นเจ้านะครับ และเมื่อความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขาเขาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าเสมอนะครับ ในประการที่สามนะครับคือสารภาพบาปต่อพระเจ้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญ นะครับเมื่อดาวิดได้ทำบาปต่อพระเจ้า ดาวิดได้สารภาพบาปต่อพระเจ้า ดาวิดได้สารภาพบาปของตัวเองต่อพระเจ้านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ บางคนเมื่อทำบาปแล้วยังไม่สารภาพและยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองทำบาป บางคนทำบาปแต่ก็ไม่เอะใจและยังทำเขาเรียกว่าอะไรครับเมินเฉยต่อพระเจ้านี่อันตราย แล้วอันตรายมากดาวิด ดาวิดเนี่ยเป็นคนที่สารภาพบาปต่อพระเจ้านะครับไม่เมินเฉยต่อบาปของตัวเองนะครับ สุดท้ายเลยคือยืนยันความรอดจากองค์พระผู้เป็นเจ้าในข้อที่ยี่สิบสองนะครับ ดาวิดเนี่ยได้ยืนยันความรอดที่มาจากพระเจ้านะครับการช่วยเหลือที่มาจากพระเจ้า เขาบอกว่าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าความรอดของข้าพระองค์ขอทรงรีบมาช่วยข้าพระองค์เถิด ดาวิดยืนยันความรอดที่มาจากองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับพี่น้องที่รักในพระเยซูคริสต์นะครับบางครั้งปัญหาและความทุกข์และโรคภัยไข้เจ็บอาจมีสาเหตุมาจากหลายๆด้านนะครับไม่ว่าทั้งการทดลองที่มาจาก ซาตานมาจากซาตานนะครับเช่นกรณีของโยบที่การทดลองที่มาจากซาตานนะครับในโยบบทที่หนึ่งบทที่สองเนี่ยนะครับก็พูดถึงการที่โยบเนี่ยถูกทดลองนะครับแต่บางครั้งอาจจะเกิดขึ้นจากสภาพแวดล้อมไม่ว่าทั้งอาหารอากาศความแปรปรวนของธรรมชาติและเชื้อโรคต่างๆว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับอาจจะเกิดขึ้นกับชีวิตของเราแต่ว่า ความการทดลองหรือความทุกข์ต่างๆการทดลองต่างๆเนี่ยมันทำให้ชีวิตของเราอะไรครับเข้มแข็งจิตวิญญาณของเราเข้มแข็งดังเช่นในพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยากอบนะครับในพระธรรมยากอบเนี่ยบทที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สามนะครับบอกไว้ว่า พี่น้องทั้งหลายเมื่อใดที่ท่านเผชิญกับความทุกข์ยากนานาประการจนถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีจริงๆเพราะว่าท่านรู้ว่าการทดลอง ความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความอดทนบากบั่น นะครับคือการทดลองทำให้เกิดความอดทนและทำให้เกิด การความสำเร็จได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันอาจเกิดจาก การทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโตนะครับ พี่น้องที่รักครับ ดังเช่นนั้นนะครับเมื่อตระหนักถึงความทุกข์และความบาปที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ผลของความผิดบาปบางครั้งสิ่งเหล่านี้อาจจะเกิดจากผลของความผิดบาปหรือการกระทำของเรา สิ่งที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติเรายังขอบคุณพระเจ้าแต่ถ้าเราเกิดแต่ถ้าความบาปของเราหรือความทุกข์ของเราผลของความบาปที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเกิดขึ้นจากความบาปแล้วเราก็ให้เราสารภาพต่อพระเจ้าสำนึกผิดกับพระองค์ทูลขอการช่วยเหลือที่มาจากพระองค์และเชื่อฟังขอการช่วยขอการช่วยที่มาจากพระเจ้า หากใครที่เจอความทุกข์และการตีสอนจากพระเจ้าแล้วไม่สำนึกผิดแล้วแล้วก็ ชีวิตก็อยู่ในช่วงที่อันตรายเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงอวยพระพรนะครับขออธิษฐานด้วยกันดีไหมครับ ข้าแต่พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงรักเราและขอการทรงนำที่มาจากพระเจ้า ขอพระพรของพระเจ้าทรงมาถึงชีวิตของเรา หากความทุกข์ของเราที่เกิดขึ้นในชีวิตเกิดจากความบาปแล้วแล้วก็ขอพระเจ้าทรงให้เราตั้งสติได้เร็วๆและสำนึกความผิดของตัวเองต่อหน้าพระพักตร์ของพระเจ้าข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาด้วยเช่นกันขอพระคุณพระพรที่มาจากพระองค์และขอพระเจ้าทรงช่วยเหลือเราทั้งหลายขอฤทธิ์เดชอำนาจแห่งองค์พระเยซูคริสต์ทรงอยู่กับเราและการนำพาที่มาจากพระเจ้าเราทั้งหลายสรรเสริญโมทนาขอบพระคุณอธิษฐานด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆคนนะครับ